โอเคเนาะก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับวันนี้อยู่channel KUL SUUU เพราะว่าผมโชกุนคนเดิมนะจ๊ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดควนเนียง อันที่จริงที่นี่ก็ไม่ได้ชื่อตลาดควนเนียงหรอกแต่ว่ามันเพี้ยนมาจากคำว่าตลาดควนเรียงนะครับ เพราะว่าที่นี่เป็นที่เนินควนที่เรียงติดๆต่อๆกันนะครับ เขาก็เลยมีชื่อเรียกว่าควนเรียงนะครับ แต่ว่าชาวบ้านคนไทยสักอย่างนะอืมเพี้ยนนะเพี้ยนจนได้จากควนเลียงควนเลียงควนเลียงควนเนียงควนเนียงควนเนียง จนกลายมาเป็นควนเนียงนะครับณปัจจุบัน เดี๋ยววันนี้นะครับ เราก็มาที่ควนเนียงแล้วเราก็ไม่พลาดที่จะไป หาของอร่อยกันนะครับ ของขึ้นชื่อที่ควนเนียงนะครับ คือ น้ำแข็งไสนะครับ หรือที่ภาคใต้เขาจะเรียกกันติดปากว่าน้ำแข็งขูดนะครับนะ เออ ไปเดี๋ยวเราไปหาน้ำแข็งไสกินดีกว่า อากาศร้อนๆแบบนี้เที่ยงด้วยประมาณ สิบโมงนะ สิบเอ็ดโมง ไป เดี๋ยวเราไปกันเลย อย่าลืมแมส ที่นี่นะครับเป็นตลาดควนเนียงมีทั้งอาหารสดอาหารคาวและก็ของหวานอะไรอีกมากมากมายครับ เดี๋ยวเราไปดูกันหน้าหน้า เรามาไม่มีน้ำแข็งขูดนะ เรามาไม่มีน้ำแข็งขูดนะทุกคน
ก็ก็ลบไปคืนก็ไม่เด็กเราเตรียมทุกคนนอนหน้าบ้าน
ป้า น้ำแข็งขูดนั่นก็ ตั้งป่ะได
ป้าก็ไม่มาที่อะลูก ไม่ใช่เลย ไม่ลูกท้ายไปลูกว่าวันนี้ไม่มากันที่ปานี่เลย
อ๋อก็ไม่ว่าเหรอ
โอ้โห ไม่สามนี่ปาไงดิเจนปานี่เลย ไม่ได้มาใกล้มา
อืม
ปกติถ้าว่าคนไม่ตกคนเข้ามาตั้งแต่เช้าเลยลูก
อ๋อ เออวันนี้ก็มาถึงผมว่าแหวกกินเลยนะ
มาคนเดียวตะกี้น้ำแกงพูดจะมา
อะไร
หน้าว่าไม่คล้ายคล้ายป่านี่เดียว
อืม
บอกคนมันเดียวตกเดียวตก
ครับก็อุ่นมากครับ
จ้าลูก
เห็นไหมทุกคนเรามากินน้ำแข็งขูดนะ ไม่มี <laughs> ว่างเปล่าเลย ไม่มีเลยนะ คุณซื้อมาเยี่ยมทั้งทีมึงไม่มีน้ำแข็งขูดให้กินเลย อืม วัน พฤหัส โอเคไม่มีน้ำแข็งขูดเดี๋ยวเราก็มากินชานี้ดีกว่านะ ชานมโกโก้อ่ะ โอเคแล้วทุกคนตอนนี้เราก็ได้ชาทีมาแล้วนะครับราคายี่สิบเก้าบาทพอทดแทนกันได้เนาะกับน้ำแข็งขูด อย่าผมมาเสียเฟลเลยนะไปเข้าไปในรถดีกว่า น้ำแข็งขูดปิดนะครับผมปิดซะงั้น ไม่รอผมหน่อยเหรอ <laughs> ผมมาทั้งที โอเคเอาทุกคนตอนนี้เราก็ได้ชาทีมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเออน้ำแข็งขูดไม่มีนะพอวันที่เรามา แต่วันไหนที่ผมมาแล้วผมไม่ถ่ายรายการนะหรือว่าไม่ถ่ายคลิปนะ มี อืมพอวันนี้ผมตั้งใจจะมาถ่ายนะไม่มี เสียเฟล
เสียเฟล
เรามาไม่มีน้ำแข็งขูดนะไม่มีน้ำแข็งขูดนะไม่มีน้ำแข็งขูดนะ อร่อยนะหอมชา ทดแทนกันได้มั้ง กับน้ำแข็งขูดไปวันนี้เฟลโอเคนะใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ก็กด Subscribe กับผมด้วยนะเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพาไปที่ไหนหรือจะพามาแก้ตัวที่น้ำแข็งขูดก็รอติดตามชมนะครับ สวัสดีบาย
Love when we come together for family time. I know.